สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพอกับบ่าวโทในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับสำหรับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง แสงกำลัง สีแจ้งสว่างคาตาครับพี่น้องตอนนี้ ได้เวลา พากระดุกกระดิก ออกกำลังแล้วครับพี่น้อง ดุกดิก มา มามามา โดโด มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ้าวมาพี่มาพี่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 โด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  ดิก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  พี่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  อ่ะโดโดโด โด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  แลนก่อนค่อยหยอกเออ มาโดพี่ โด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  โด ดิกดิกดิก มาดูดูดู อืมอืม ไอ้ครับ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  ไอ้หาเรื่องพี่โดแล้ว
ไม่วิ่งแล้วพ่อ เหนื่อยแล้ว ขอเล่นกับพี่โดก่อนสักแป๊บหนึ่ง มาเลยพี่โด
เฮ้ยไอ้หนู วิ่งแค่นี้ก็จะเหนื่อยแล้วเหรอเองอ่ะอืมสามรอบเอง ข้าแค่วิ่งยังไม่ถึงสิบเก้าเลย
นั่นพี่ แต่ผมน่ะพี่นับดูดิผมวิ่งกี่ก้าว
เออข้าก็นับไม่ทันเหมือนกันวะ เองเล่นสับยิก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 เลย
งั้นเรามามาเล่นกันดีกว่า เล่นดินกันดีกว่าพี่โด
เอ๊ะทำไมตัวเองไม่เปื้อนดินเลยวะไอ้ดุกดิก ทำไมตัวข้ามันเลอะหมดเลยเนี่ยเอ๊ะ เฮ้ย อย่ากัดจมูกดิไอ้นี่ ข้าเห็นตั้งแต่เขากัดหูเองมากัดจมูกได้ไงวะ
อ๋อผมไม่ได้กัดสักหน่อย ฟันผมเล็กๆเองผมกัดพี่ได้ไงอ่ะ
จริงเหรอวะ ไม่กัดได้ไงอะข้าจามเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอนั่นไง เออ
พี่โดเบาๆก่อนนะรอบนี้ยังเหนื่อยอยู่
เออ ก็เองชวนข้าทะเลาะเองนี่หว่าข้ายังไม่ได้ทำอะไรเองเลย
อ้าวอ้าวพี่โดอ้าวอ้าวพี่โดอย่าหาเรื่องนะ ห้ามลุกขึ้นมานะ นอนอยู่งั้นแหละ เอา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  เอา ท่าไม้ตาย ขี่คอ นี่แน่โอ้ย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 หัวสักหัวสัก อืม อ๋อ กระโดดเลยเนี่ยกระโดดงับท่าไม้ตาย ขี่คอจระเข้จ้า อ๋อ พี่โดอย่าลุกดิพี่โดขี้โกงอ่ะอ้าวพี่โดจะลุกขึ้นมาทำไมอ่ะไม่เล่นด้วยแล้ว พี่โดขี้โกงลุกขึ้นมาทำไมไม่เล่นด้วยแล้ว งอนแล้ว นอนดีกว่า จี้พุงสะดุ้งโยงท่าไม้ตายโดโด ติ๊ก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 โอ้ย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 ไปดีกว่าไม่เอาแล้วพี่โดพี่โดขี้โกงพี่โดลุกขึ้นมาพี่โดขี้โกง พี่โดขี้โกงพี่โดลุกไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว นั่นแหละนอนลงไปต่อ เออถ้านอนอย่างนี้ถึงจะเล่น เดี๋ยวให้หนูเอาอาวุธก่อน ให้หนูหยิบอาวุธก่อนทำไมอาวุธมันใหญ่จังเลยมันหยิบไม่ได้อ่ะ ไม่เอาไม่ใช้อาวุธก็ได้อ้ายพี่โดอย่าพึ่งดิ หนูยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายเลยอ้อ ย่อ ย่อ ขี่คอจระเข้ เงียบ ว้า ขาคู่กู้พิภพ นี่แน่กดเลยกรรมการทำไมไม่นับอะครับผมกดแล้วนะเนี่ย หนึ่งสองเอาพี่โดดิ้นหลุดได้อีก กรรมการนับช้ามากเลย
ไอ้หนู เอ็งเกาให้ข้าหรือวะ ข้ากำลังคันพอดีเลย เออนั่นแหละเกาตรงนั้นแหละ
ไม่เล่นกับพี่โดแล้ว พี่โด เล่นไม่หนุกเลยวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะที่ให้การสนับสนุน ทุกช่องทางของบ่าวโทนเนาะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทนครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีครับ